ฮือฮาโมเมนต์สุดน่ารักของไบรท์ วชิรวิชญ์และเบลล่าราณี ไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็ทำแฟนคลับฮือฮาชมความสวยของเธอไม่ขาดสายเลยค่ะสำหรับนางเอกซุปตาร์เบลล่าราณี นักแสดงสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานมาก มีผลงานโดดเด่นจำนวนมากมายค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้สาวเบลล่าทำแฟนคลับฮือฮากับลุคใส่วิกผมสั้นหล่อเท่ไม่แพ้ชายใดเลยล่ะค่ะ แม้กระทั่งพระเอกดังไบรท์วรวิชญ์ชีวอารียังอดใจไม่ไหวถึงกับคอมเมนต์บอกว่าหล่อมากทำเอาแฟนคลับทั้งของสาวเบลล่าและต้นกดไลค์และคอมเมนต์ต่อจำนวนมากค่ะ แถมบอกเป็นเสียงเดียวกันอีกค่ะว่ามีบางมุมคล้ายกับหนุ่มไบรท์อีกด้วย จะว่าไปแล้วลุคนี้ของสาวเบลล่าราณีก็หล่อจริงๆเลยนะคะ ไม่แพ้ชายแท้ๆเลยจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะลุคไหนสาวเบลล่าของเราเอาอยู่ได้ทุกลุคอยู่แล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com และอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะให้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย